มันเอาอีกแล้วไง กูมาที่เลยไปแล้ว ไม่กูจะเข้าไปสักหน่อย แม่งกระดันเต็มอีก เอ้ย เพื่อนเข้าเปล่า ถ้าเข้ากูเข้า ถ้ามึงเข้ากูเข้านะ เข้า เข้า กูเข้า โอเค โอเค ครบสี่คน ครบ ขอให้ครบ อย่าออก อย่าออกครับเพื่อนเข้าไม่ได้ อู้ ขอเข้าไปด้วย แล้วกูอยากออกว่ะ กูอยากออก กูไม่น่าเข้ามาเลย ชิบหายนั่งไงกู อย่างนี้ไม่รอดด้วยงานนี้ เอาไงดีวะ เออมาแล้ว มาแล้ว เอาลองโหลดแล้วมึง กูไม่อยากไปเลย ready ไม่ไม่ไม่เอากูกลับขึ้นไป กูไม่อยากไปเอากูกลับขึ้นไป อืมมันมาแล้ว มันมาไม่ไม่ไม่เอ้ย เอ้ย cancel เลย cancel ไม่เอา กูไม่เอา กูว่าซื้ออะไรมันสักอย่างอ่ะ เอ้ย กูซื้อได้นี่หว่า ซื้อไฟแช็กแม่ง โอเค เอ้ย ไม่ไม่ไม่จะไปซื้อไฟแช็กเนี่ย เออไม่ใช่ร้อยห้าสิบใช่ไหมกูไม่เอาละ กูจะออกจากไอ้หน้าบ้าบ้าบอๆนี่มาสักไง อู้พวกเรา เอ้าทำไมเหลือแค่สามคน เอ้า สวยแล้วไงมึง อู้ตามฉันมาตามฉันมา นี่มานั้นตามฉันมานะไม่งั้นนายตายแน่ ไหนตรงไหนวะเพื่อน อ๋อตรงนี้ใช่ไหม ไปเลยไปเลยนายตามฉันมาเลยนี่ ฉันจะมาไขกุญแจให้ดู อู้ อุ้ยเสียงอะไรวะเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกัน เราต้องเดินทางกันต่อนะพวก ไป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 นายตามฉันมา ไม่งั้นนายตายแน่ เออ กูรู้ กูตามมึงอยู่แต่กูไม่กล้าแยกจากมึงหรอก กูแยกทีแล้วกูมีเดี้ยงมึงนำหน้าไปเลย เออนำหน้าไปเลยเพื่อน กูไม่กล้า กูไม่กล้านำหน้าใครทั้งนั้นแหละ บอกเลย นำหน้าใครกูจะพาคนนั้นตุยทันที เออ โอเคเพื่อน มึงนำหน้าไปสิ อู้ตามฉันมา ตามฉันมา ฉันจะเป็นผู้นำให้เอง นะตามฉันมานะเข้าใจไหม เออ กูเข้าใจ กูรู้ กูรู้ กูตามมึงแน่ กูไปไหนหรอก อู้ นี่นี่มาตรงนี้ มาตรงนี้ตามฉันมาเลย ตรงข้างหน้านี่ประตู เอ้ย ประตูที่เจ็ดแล้วเว้ย มาถึงประตูที่เจ็ดแล้วพวก ไป ประตูนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เลี้ยวตามฉันมา มันอยู่ตรงนี้เลย นี่ โอ๊ย มึงจะเปิดแล้วมึงจะหยุดนิ่งทำเจี๊ยอะไรวะ ฉันก็อยากรู้มึงจะหยุดนิ่งทำไมเนี่ย มึงหาตังค์หรือไง ให้กูหาตังค์นะเพื่อนฉันหาตังค์ แต่ฉันหาตังค์ไม่เจอเลย เอ้า กูนึกว่ามึงอยู่ไหนเนี่ย นี่ฉันมาได้มาฉันขอเป็นผู้นำเองก็แล้วกัน มึงหาอะไรกันเนี่ย กูอยากรู้มึงหาอะไรกัน อ่ะ กูกูก็ตามตามเข้าไปแล้วกัน ไม่รู้มีอะไรไหม กูตามเข้าไปมั่วซั่วแหละ กูเพื่อพวกงั้นเราไปดีกว่า ฉันขี้เกียจอยู่แล้ว ไปไปไปในเวลาออกแล้ว นี่โอ้โหทำไมกูรู้สึกกูวิ่งเร็วแปลกๆวะ เอามึงจะหยุดทำไมเนี่ยเพื่อน มึงหยุดแล้วกูก็เสียวนะเนี่ย อู้ตามฉันมาลงมาเลยมีตรงนี้ เลี้ยวขวา ตามฉันมากูว่าเลี้ยวขวาเนี่ยมันมันมันแปลกๆอย่างไม่รู้อะ พวกนี่ยังจะมองสิอุ้ยชิบหายแล้วไง ชิปแล้วไงกู นั่นไง ใช่เลย เสียงนี้ชัดเจน อืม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  นั่น อีกแล้วไปพวกไปพวกตามฉันมาเลยอยู่ตรงนี้นี่ไงอ่ะทำไมกูลุกยืนไม่ได้วะเนี่ย อ้าวนำหน้าไปสิเพื่อนอย่าหยุดดิหยุดแล้วกูเสียวเพื่อนอย่าหยุด เออนี่ตามฉันมาตามฉันมาข้างหน้านี้ข้างหน้านี้ เนี่ยมึงหยุดทำไมอีกวะมึงหาอะไร อ๋อ หาก่อนเพื่อนมึงหาทำไมเนี่ย ฮะ นี่อู้อู้มาตรงนี้มาตรงนี้ก่อนมึงมาทำไมตรงนี้เนี่ยเพื่อนกูไม่รู้กันสิมาเล่นๆตรงนั้นแหละ อะไรของมึงวะเอ้า ดีๆเพื่อนกูก็วับ เอ้า เพื่อนเอ้ากูนึกว่ามึงหายไปไหนกูตกใจหมดเลย เพื่อนนี่ฉันมีไฟฉันมีไฟแช็กเพื่อนมึงก็จุดสิวะมึงจะปิดทำไมเนี่ย มึงไฟแช็กมึงก็จุดไฟแช็กไปสิเพื่อน โอเค ห้องนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมเพื่อนใช่ไม่มีอะไรแล้วเพื่อนไม่มีอะไรแล้ว เราจะมาได้เลยเราจะไปกันเราเดี๋ยวเราจะรอดด้วยกัน ว่าตู้เราอย่างงี้กูแปลกๆแล้ว กูแปลกๆแล้ว ห้องต่อไปมันต้องมีอะไรแน่ๆไม่มีว่ะ อย่างนี้เดินกันต่อฉันบอกแล้วว่ามันไม่มีไง นายไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าอีกไม่ช้านายก็จะถูกกินถ้าบอกว่างั้นพูดเล่นพูดเล่นจอกๆแล้วเล่นแล้วเล่นนะ นี่เราจะชนะฝั่งนี้ฝั่งนี้ นายต้องลงตรงนี้ก่อนนะเข้าใจไหมแล้วนายก็ออกประตูนี้ แล้วนายก็จะเจอกับผีน่ะเอิมผีอะไรวะ อ๋อยกสวิตช์แล้วไงเพื่อนไหนต่อแล้วนายก็ขึ้นไปข้างบนตามฉันมา ตรงนี้ไหนวะเพื่อนมันได้ต่อนี่เข้าไปตรงนี้เลยเปิดประตู นั่นไง ใช่จริงๆด้วย อ่าไงโชคดีที่กูหลบ ไปเพื่อนห้องบอกแล้วไป ในเวลาลุยต่อ ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ยเกือบได้ตุยไปแล้วไม่ล่ะกู เอิมเพื่อนทำไมตู้มันเยอะปะ หรือว่ามันจะมาอีกวะ ไม่มาใช่ไหมเพื่อน ไม่แน่ใจใช่ไหม แบบนี้แล้วกูเสียวๆยังไงไม่รู้ป่ะ เสียวๆนั่นแหละ อะไรล้มอีกวะเนี่ย อะไรวะกูก็หมอบตามมึงไปรู้อ่ะ มันกูหมอบตามมึงไปเรื่อยๆ อะไรเพื่อนมึงหาทางเข้าไปทำไมเนี่ย อ๋อตรงนี้ใช่ไหม อ๋อเราก็ต้องออกฝั่งนี้โอเคเข้าใจละ อะไรวะเพื่อนจุดไฟแช็กดิ โอเค จุดไฟแช็กหน่อย คือกูไม่รู้ต้องทำอะไรวะเนี่ย ว้ายว้าว โอ้ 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 อ๋อมึงเห็นหน้าเพราะเรื่องอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ นั่นไง โอ้เอาคุยแล้ว โอ้ย แม่งเอ้ย เห็นหน้าเห็นหน้ากูต้องเห็นหน้า เห็นหน้าเออเออ อะไรอีกวะเนี่ย อ่ะเพื่อนปิดไฟแช็กทำไมวะ อ่ะเพื่อน อะไรวะ มองไม่เห็น สวยแล้วไงกู เอ่อ อยู่ไหนเนี่ยเพื่อน อุ๊ยชิบหายแล้วไง ว้าวแม่งอืม เต็มเต็มเลยกู ชื่ออะไรวะ โอ้โห มันก็เอากูจริงๆอย่าบอกนะ โอ้โห คือตายหมดเลยใช่ไหม อ๋อคือเรียบร้อยตายหมดยกขโยงอะ่ะ มึงก็เกินกูเกลียดไอ้นี่มากเลยตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหสุดยอด